การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ มุ่งพัฒนาการเรียนการสอนให้เป็นโรงเรียนระดับอำเภอและจังหวัด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เต็มรูปแบบอย่างเข้มข้น โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรมเพชรเสาแดน โดยมีการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning คือ การให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้จากการลงมือทำด้วยตนเอง ปฏิบัติจริง ผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำ กระตุ้น หรืออำนวยความสะดวกตามศักยภาพของผู้เรียนคือ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เป็นวิชาที่ผู้เรียนจำเป็นต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับฝึกทักษะการอ่าน การเขียน การฟัง การดู การพูด หลักการใช้ภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรม ส่งเสริมให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ เด็กบกพร่องทางการเรียนรู้ เรียนอ่อน ได้รับการส่งเสริมพัฒนาการอย่างเต็มที่
เพื่อนฟังก่อนอ่ะเพื่อนสะกดให้ฟังหน่อยสิ อ่ะนักเรียนสะกดตามหน่อย คำว่าร่าเริงตรงกับคำมาตราตัวสะกดแม่อะไร แม่อะไร อ่าแม่กงลงท้ายด้วยตัว อ่าปีแปดนี้อยู่ตรงไหน
กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เป็นวิชาที่สอนให้นักเรียนคิดอย่างเป็นระบบ มีเหตุผล ทำให้ผู้เรียนมีความคิดสร้างสรรค์
หนึ่ง ชาวสวนขายแตงโมได้สามสิบผล
อ้าว ถูกไหมคะสามสิบผล โอเคปรบมือหน่อยค่ะ
ขอตัวแทนหนึ่งคนอ่านเนยก็ได้เมื่อกี้เนยตอบว่าเป็นปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ ออกมาข้างหน้าหน่อยคุณครูมีนี่ให้ดึงตรงนี้ พอดึงปุ๊บมันจะเป็นรูปทรงสามมิตินะคะอ่ะค่อยๆดึง อ่าเป็น
กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การเรียนรู้การเขียนโปรแกรม coding คำสั่งควบคุมหุ่นยนต์ เอ็ม บอท เพื่อฝึกกระบวนการในการคิดและแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ การสอนที่เน้นการเชื่อมโยงความรู้กับกระบวนการ มีทักษะสำคัญในการค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ โดยใช้กระบวนการในการสืบเสาะหาความรู้และการแก้ปัญหาที่หลากหลายผ่านการทดลอง สเต็ม ดาราศาสตร์ เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติ
อ่าลองช่วยกันประกอบ คุณสมบัติของแม่เหล็กนี่ว่ายังไงนะคะ ว่าต่างกันทำไม
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ คือภาษาที่เป็นทางการของโลกและโลกอินเทอร์เน็ต การสอนวิชาภาษาอังกฤษจึงเป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาได้เรียนรู้วัฒนธรรมของต่างประเทศ
Autumn สภาพอากาศในฤดูใบไม้ร่วงเป็นอย่างไร It's warm and windy.
My school is the Chai Good School. It's a primary school. My school is great. It is one of the best schools in the Chai district. There are four hundred sixty-two students and twenty-eight teachers. My school director is Mister Lumpet Saudan.
กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา เป็นการสอนด้านสุขภาพเพื่อส่งเสริมสุขภาพและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนให้มีความสุข สมบูรณ์ แข็งแรง เน้นทักษะกีฬาครบทุกประเภท
วางนะคะขาอย่าตึงนะคะเรียกจับขอบขานี่ก็ได้ปลายเท้าชิดด้านหน้าเตะนะคะ ขาเตะ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สอนศิลปะ ดนตรีทุกประเภท นาฏศิลป์ ช่วยพัฒนาให้ผู้เรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีจินตนาการ มีสุนทรียภาพ และมีความเชื่อมั่นในตนเอง
ท่าที่หนึ่งประเท้า ย่อเข่าด้วยค่ะ ท่าที่สองยกเท้า ท่าที่สามก้าวหน้า ท่าที่สี่กระทุ้งเท้า ท่าที่ห้ากระดกเท้า อ่ะโอเคค่ะ